สวัสดีครับ อยู่กับผู้ช่วยวันนะครับ ช่วยที่บ้านทำงานท้องที่นะครับ วันนี้เจ้าตัวเล็กนะครับ ออกงานใหญ่นะครับ ปรับปรุงด้านหน้านะครับ เพื่อที่จะทำการปูพื้นนะครับนี่ด้านหน้าแล้วครับ ตัวเล็กจัดไป ครับนี่เตรียมปรับด้านหน้านะครับนี่ที่ศาลารวมญาติ นะครับ ที่ศาลารวมญาตินะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นการด้านหน้าเตรียมที่จะเทพื้นนะครับเข้าหาถนน เจ้าตัวเล็กก็มา ทำงาน นี่ครับ ครับนี่ครับ เจ้าตัวเล็กก็ได้ทำงาน เตรียมปรับพื้นด้านหน้าเพื่อที่จะเท ครับนี่ การใหญ่ ตัวเล็กนะครับใช้งานทุกอย่าง นี่แหละครับบรรยากาศนะครับ ทำงาน โมนี่ก็ตั้งตั้งแต่เริ่มต้นก่อสร้างนู่นแหละครับตั้งแต่รากฐานนะครับ ยังไม่ได้ขยับเยื่อนไปไหนเลยครับโมตัวนี้ อ่าเดี๋ยวก็จะได้ปรับแล้วครับนี่ขยับเยื่อนแล้วครับ ปรับพื้น อาคารแล้วครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับด้านในก็นี่ครับ ด้านในนี่ที่เห็น นางร้านเยอะๆนี่ก็คือ ทำฝ้าด้านบนนะครับ ส่วนด้านนอกก็นี่ครับ ทำการติดบัวด้านนอก ครับก็ อย่าลืมนะครับให้กำลังใจ นะครับติดตามด้วยนะครับฝากด้วยครับ